อ่ะตอบให้ตรงๆเลยนะ มีทั้งจริงและไม่จริงอ่าเพราะว่าต้องบอกว่ารถมีหลากหลายประเภทหลากหลายรูปแบบจริงก็คือถ้าเป็นรถยุคเก่าอ่ายุคที่แบบกลไกรุ่นเก่านะฮะอันเนี้ยอันเนี้ยจริงและเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้เครื่องยนต์เดินเรียบได้ทั้งวัน
ที่ต้อง
อ่าที่จำเป็นคือไม่ถึงกับจำเป็นหรอกคือถ้ารถคุณยังใหม่หมายว่าถ้ารถคุณยังใหม่อายุยังใหม่อะไรก็ใหม่แบบซื้อมาแบบไม่เกินสองปีทุกอย่างยังใหม่คุณสามารถมาเช้าสตาร์ทแล้วขับได้เลยมันไม่จำเป็นต้องอุ่นแต่ถ้ารถอายุเริ่มเก่าแบบโดยเฉพาะเกินสิบปีอันเนี้ยมันถ้าดูแลดีๆถามว่าไม่อุ่นมันก็ได้แหละแต่ถ้าโดยส่วนตัวจากประสบการณ์ที่เคยขับอุ่นดีกว่าขับดีกว่าเยอะ smooth กว่าใช่เพราะว่าลูกสูบเนี่ยแต่มันจะต้องรอให้น้ำมันมันขึ้นไปเคลือบจนเต็มลูกสูบแล้วมันจะทำให้การเดินเครื่องยนต์เรียบ smooth ตลอดทั้งวันรถเก่านี่บางทีถ้าเกิดว่าไม่ได้อุ่นนานพอนะไปขับก็ทั้งวันน่ะก็ก็แค่ทั้งวันคือไม่เรียบอ่าไม่ smooth เหมือนกับรถที่อุ่นแต่จะไม่จริงกับรถที่เป็นรุ่นใหม่ๆปีใหม่ๆอันนี้ไม่ได้จำเป็นก็ถ้าเป็นรถเบนซินก็ได้หรือดีเซลก็ได้ที่อายุค่อนข้างใหม่ไม่เกิน สองถึงสาม ปียังสดยังใหม่ไม่ไม่เยอะนะฮะหรือว่าเป็นระบบใหม่เช่นไฮบริดอะไรเงี้ยที่มันเคลื่อนตอนแรกด้วยไฟฟ้ามอเตอร์ไฟฟ้าอันนี้ไม่จำเป็นซึ่งมันมันก็จะไม่จริงในประเภทนี้แต่ถ้าโดยส่วนตัวเอางี้ละกันถ้าแยกง่ายๆนะถ้าเป็นเครื่องเบนซินไม่จำเป็นถ้าเป็นรถใหม่แต่ถ้าเก่าแล้วควรควรจะอุ่นมันถึงมีภาษาอังกฤษก็เรียก warm up ไงอ่ามันเหมือนคนอ่ะตื่นขึ้นมาไล่ให้ไปวิ่งรอบสนามมันก็ <laughs> น่าจะบาดเจ็บก่อนถูกไหมแต่ขึ้นมามันต้องอะไรยืดกล้ามเนื้ออ่าอบอุ่นร่างกายถูกไหมมันก็ธรรมดาเครื่องยนต์ก็เหมือนกันอ่ายืดเส้นยืดสายก่อนให้ทุกอย่างทำงานเข้าที่แล้วก็จะใช้ยาวได้ทั้งวันนะกับอีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นดีเซลนะครับถึงจะปีใหม่จริงนี่จากประสบการณ์ส่วนตัวนะถึงจะเป็นรถใหม่แค่ไหนถ้าเป็นสายดีเซลควรจะอุ่นเป็นพื้นฐานโดยอุ่นนานก็ดูที่เกจขึ้นมาสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือถ้าโผล่หลอดขึ้นมาสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าใช้ได้แล้วเกความร้อนเนี่ยอ่าแล้วก็โดยเฉพาะโดยส่วนตัวเวลาวิ่งต่างจังหวัดไกลๆเนี่ยผมจะอุ่นอยู่แล้วทุกเช้าก่อนเดินทางจะไม่ค่อยแบบสตาร์ทปุ๊บวิ่งปั๊บเพราะว่าเคยหลายรอบแล้วมันมันไม่ smooth อ่ะเออบางทีก็สำลักทั้งวันแต่ถ้าวันไหนอุ่นเช้ามาแล้วนะคุณใช้ยาวไปเลยทั้งวันแล้วก็ประสบการณ์ตรงอีกอย่างหนึ่งเคยเอาดีเซล Fortuner โฉมหน้าแชมป์ไปเที่ยวดอยแล้วหนาวมากหนาวแล้วเช้ามาเนี่ยก็เก็บเต็นท์เตรียมจะขึ้นไปชมวิวเนี่ยแล้วเพื่อนผมก็บอกไอ้มันอุ่นมันอุ่นมันก็เถียงผมบอกรถยังใหม่ไม่ต้องอุ่นแต่ตอนนั้นหนาวมากนะน่าจะเลขตัวเดียวอ่ะแล้วมันก็ไม่อุ่นนะใช่ไหมมันก็สตาร์ทปุ๊บมันก็พาผมขึ้นเนินไปขึ้นไปได้แป๊บเดียวตึ๊ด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 ดับถอย <laughs> กูก็บอกแล้วว่าให้อุ่นให้อุ่นเออมันก็ยอมอุ่นก็อุ่นอุ่นไปแค่ห้านาทีอ่ะร้อนอ่ะทีนี้ขึ้นฉลุยเลยเออเพราะว่าอากาศมันหนาวเครื่องดีเซลมันต้องการความร้อนแล้วยิ่งไม่อุ่นสตาร์ทปุ๊บขึ้นปั๊บมันก็ไม่ไหวแป๊บเดียวก็ ดับถอยเพราะฉะนั้นถ้าเป็นดีเซลควรจะอุ่นไม่ว่าจะรถใหม่รถเก่าแต่ถ้าเป็นเบนซินเก่าแล้วควรอุ่นใหม่ๆไม่เป็นไรใช้ได้นะ